Fitting ละครเรื่อง หลังจากไม่มีงานแสดงเลยร่วม 2 ปีนะคะ ช่วงโควิด -19 ระบาด ณัฐ ณัฐรัศม์ โมริส เลอกรองค่ะ ก็เลยเตรียมตัวมาเต็มที่เลย แถมละครเรื่องใหม่นี้เป็นผลงานการประพันธ์ของววินิจฉัยกุล นักเขียนคนโปรดของคุณแม่นะคะ เลยยิ่งต้องตั้งใจเป็นพิเศษค่ะ คาแรคเตอร์ตรงตามบทประพันธ์เป็นเรื่องที่นักแสดงหนุ่มหนักใจไม่น้อยค่ะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยต้องมีรูปร่างดี กล้ามคมชัดทำให้ณัฐ ณัฐรัฐต้องเร่งออกกำลังกาย ตลอดช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาให้ทันถ่ายทำค่ะ ซึ่งการโหมออกกำลังมากไปเนี่ยทำให้เริ่มรู้สึกว่ามีปัญหาบริเวณข้อเท้า เลยขอแชร์ประสบการณ์สำหรับสายฟิตนะคะ ว่าต้องเล่นให้ถูกวิธีด้วยค่ะ
ก็คือ ใช่ครับ เดินเยอะก็มีปวดเข่าบ้างเราพยายามเดินแบบ15,900 20,000เนี้ยมันก็ปวดเข่าปวดข้อเท้าอะไรละมันเริ่มไม่ไหว หรือออกกำลังกายทุกวันเล่นเวททุกวันถ้าเราไม่ได้พัก มันก็ล้านะมันจะเป็นล้าแบบเหมือนไม่มีแรงที่จะแล้วก็สมองเบลอด้วย แล้วเราก็เลยไปอ่านมาว่าเฮ้ยเราต้องพักนะแล้วมันจะกล้ามเนื้อก็จะแบบ ขยายสร้างตัวในตอนที่เราพักเนี่ยแหละเราก็เลยแบบลองพักวันหนึ่งแล้วกลับไปเล่นโอ้โหวิดพื้นได้100 ทีเลยมันเหมือนแบบร่างกายมันต้องพักด้วยไม่ใช่ว่าเล่นอย่างเดียวแล้วมันจะแบบดีอะไรเงี้ย
ช่วงโควิด -19 ค่ะ ณัฐ ณัฐรัฐยอมรับว่าตัวเองหายหน้าไปนานนะคะ ช่วงนั้นปล่อยตัวแล้วค่ะทำให้รูปร่างไม่พร้อม ตอนนี้ก็รู้เลยว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยต้องมีวินัยมากนะคะ แต่ถึงจะหายไปจากหน้าจอแต่ข่าวคราวของณัฐ ณัฐรัฐเนี่ยก็ยังมีให้เห็นค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่โอเคเท่าไหร่กับข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าข่าวที่มีคือชาวเน็ตเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์แฟนสาวชาวเกาหลีใต้ใน IG ของตัวเองค่ะ ซึ่งหลายๆคอมเมนต์เนี่ยมาแบบไม่ค่อยสุภาพเลยนะคะทำเอาทั้งตัวเขาเองและแฟนสาวรู้สึกไม่สบายใจค่ะ เลยอยากขอฝากผู้ติดตาม IG คอมเมนต์กันดีๆ เอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ